อืมมาแล้วครับ ไปไหนมาลูก
ไปเอาหมามาครับ
ไหนโอ้โห มันชื่ออะไรอะลูก
เอ๊ะเอาพ่อไม่ถ่ายว่ะ
ไหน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 ถ่ายตรงนี้เอามามามา ไหน นี่เหรอ
เป็นหนาเวทีกระบอกจากความ
นี่เหรอ
ยุคใหม่ หัวใจมักมัว
โอ้โห ถูกถูกอะไรนะถูกเพลงเข้ากับพ่อเลยเนี่ย ฮะ
ไปพ่อ
ไปไปไป
ไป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 
เอาไปเอาไปเอาเข้าไปลูกเอาเข้าไป เดี๋ยวคนก็มาม่าอีกนี่
เฮ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกนั้นก็ว่ามามาม่า
คุณหญิงพร้อมบอกค่ะคุณเธอพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมา สิพา ยา
เฮ้ยเฮ้ยไอ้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 ต้องมึงห้ามหน่อยดิวะ